สวัสดีครับทุกคน มีเพื่อนๆหลายคนถามว่าทำไมเงินในเกม Cooking Papa ของยาเยอะจัง หลังจากที่ผลัดมาหลายวันเดี๋ยววันนี้ยาจะมาแนะนำวิธีการหาเงินของเกม Cooking Papa ให้นะฮะทุกคน ถ้าพร้อมจะฟังกันแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ยาก่อนเลยนะครับ แล้วไปเริ่มกันเลย ขั้นตอนแรกให้เรามาที่ทำอาหารปกติเลย เนี่ย โอเค พอมาตรงนี้แล้วทุกคนให้เรากดไปที่เศรษฐีโทรมา จากนั้นเราก็ดูโฆษณาไปจนจบโฆษณาเลยนะฮะ เดี๋ยวยาขอตัดไปตอนจบเลยนะฮะ นี่ครับทุกคนพอเราดูโฆษณาเสร็จแล้วก็จะมีเศรษฐีมาสั่งอาหารของเรา เราก็ทำถามเลยเศรษฐีอยากได้อะไรเราก็ทำตามที่เศรษฐีต้องการเลยนะฮะ อันนี้ลูกค้าต้องการ หอยลายผัดหอยลาย โอเค เดี๋ยวยาขอทำอาหารให้ เดี๋ยวยาโชว์ฝีมือการทำอาหารของเชฟยากระทะแตกให้นะทุกคน โอเค ใส่น้ำมันลงไป ใส่หอยลาย ใส่ให้เยอะเลยก็ได้ฮะ เพราะว่าเศรษฐีเข้าใจไม่อั้นอยู่แล้ว ทำไมสั่นนะ เนี่ยพอเราทำอาหารเสร็จแล้ว มันก็จะได้เงินเยอะกว่าปกติเลยของเศรษฐีจะจ่ายมากกว่าเงินปกติ เนี่ยพอเราได้แบบนี้แล้วเราอย่าเพิ่งปิดนะครับทุกคนให้เรากดไปที่รายได้2เท่าตรงนี้เลย จากนั้น
ถ้าพวกคุณอยากเล่นแอปทำเงิน
เราก็ดูโฆษณาให้จบอีกรอบหนึ่ง
3 สิ่งที่ต้องระวัง
เดี๋ยวยาขอตัดไปหลังจาก
ดูโฆษณาอย่าเล่น ประการที่ 2คือเงื่อนไขการถอนเงิน
โฆษณาจบแล้วนะฮะ เนี่ยทุกคนเสร็จแล้ว พอเราดูโฆษณาเสร็จแล้วรายได้ตรงนี้มันจะเป็น2เท่าเลยนะทุกคน เราก็ทำอาหารให้เศรษฐีต่อไปเลยนะทุกคนโดยการกดที่โทรศัพท์ให้เศรษฐีโทรมา เราก็ทำอาหารให้เศรษฐีจนหมดวันเลยนะฮะทุกคน เดี๋ยวยาขอตัดไปหลังจากปิดร้านแล้วนะฮะทุกคน โอเคครับ เสร็จแล้ว พอเราทำอาหารจนหมดวันแล้วใช่ไหมทุกคน เนี่ยมันจะขึ้นงบประจำวันของเราเนี่ย เราอย่าเพิ่งปิดไปนะฮะ เราอย่าเพิ่งกดไปที่มอให้เรากดไปที่รายได้2เท่า จากนั้นเราก็ดูโฆษณาไปอีกรอบหนึ่ง เรียบร้อย พอเราดูโฆษณาเสร็จแล้ว รายได้ตรงนี้มันก็จะคูณเป็น 2 เท่าเลยทุกคน ยิ่งเราทำให้ได้เงินมากเท่าไหร่ รายได้ตรงนี้ก็จะยิ่งมากขึ้น <laughs> รายได้ตรงนี้ก็จะยิ่งมากเพิ่มขึ้นไปอีกนะทุกคน เราทำให้มีรายได้ตรงนี้ให้มากที่สุด เนี่ยวิธีหาเงินของยา ต่อไปและอีกวิธีหนึ่งคือการกดตรงนี้ทุกคน เนี่ยแล้วก็ชมโฆษณาตรงนี้ได้เลย แต่อันนี้จะได้แค่ 50 เหรียญและจำกัดวันละ 5 ครั้งเท่านั้น ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ยาด้วยนะ ยาไลฟ์ทุกวันเลยนะใน TikTok ใครยังไม่ได้ติดตามช่อง TikTok ไปกดติดตามช่อง TikTok ยาด้วยนะ และฝากติดตามช่อง YouTube และช่อง TikTok ยาด้วยนะครับ ส่วนใครไม่เข้าใจตรงไหนก็คอมเมนต์ถามมาได้เลย แล้วเจอกันใหม่ครับ บ๊ายบาย